อย่าไปแย่งปืนคุณลุงนะ
<laughs>
เอาแต่นาฬิกาก็พอ นะ
บายบายทหาร <chuckles> บายบายทหารบายบาย
บายบาย ครับ
<laughs> นี่ทุกอย่างพี่น้อง ถนนคนเดินค่ะถนนคนเดิน
เมื่อยแล้วเราบาก็เมื่อย ไหน
ถนนคนเดิน
ขอเบอร์ไหมเออไปขอเบอร์ไป
ดูสิ
ไหนไหนไหน
เสื้อผ้า
ฮะ
ก็หลากหลาย สวยงามทั้งนั้นเลยค่ะ
อ่า
<laughs>
ครับ เออ shake hand shake hand ด้วย
จ้า
shake hand ด้วย พี่โปรดพี่โปรด พี่โปรดอย่าไปแกล้งพี่เขานะ อริยะ
ขอถ่ายรูปหน่อยคร
ถ่ายรูปเหรอขอถ่ายรูปหัน่อยขอถ่ายรูปหน่อย
บขอถ่ายรูปหน่อยครับ <chuckles>
ถ่ายรูปหน่อย
ขอบคุณคร
ครัับ
บ <chuckles> ขอบคุณคร
อ่า
ับ มาลูกมา <laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย โฮมสเตย์บ้าน ยายผู ของฝากค่ะพี่น้อง ของฝากมะพร้าวแก้วค่ะ มะพร้าวแก้วของฝาก เมืองเชียงคานค่ะ ของฝากเมืองเชียงคานนะคะ พี่ภู พี่ภูอย่าพึ่งนะลูก
ไม้ละสิบบาทค่ะลูกข้าวนุ่มจ้า
ไม่
ไม้ละสิบบาทจ้า
ว้าว ข้าวจี่ร้อนๆเลยค่ะ
จากข้าวจี่ร้อนๆจ้า
เอาสองไม้ครับ
อร่อย อร่อยค่ะ นี่ไงเอเอ <chuckles>
ปวดไหนปวดส่งเสียงด้วย อ๋ออยู่ข้างหน้า
น้ำลำไย หอยโข่งนา หอยโข่งนาว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย มีแต่แนวเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
ชาบูได้ยำได้สิบบาทค่ะ หอยนาไหมคะ หอยนาลวกจิ้มร้อนๆเลยค่ะ
เออน้ำมันเตะ
เอาพี่โปรด พี่โปรดกับพี่ภูไหม อย่าไปไกล อย่าไปไกลเกินไปนะลูก
บอกรักเธอหน้าดูกระจก เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรน้อฉันจะได้
สมกับเป็นถนนคนเดินพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮะ
แม่ เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็นี่อีก
บ่
นี่วันธรรมดาซื้อ
อืม
นี่มันยังได้เดินได้ยังพอได้เออมีนู่นนี่นะ
แต่เก่าสิเบียดไปก็นี่ติ
เสาร์อาทิตย์นี่ไม่มีที่เดิน
อ๋อ
กระเป๋าน่ารักเอาวะ
บ่
เดี๋ยวจะซื้อเสือให้พ่ออยู่เดี๋ยวเห็นแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเยอะแยะแล้ว หลายแล้ว ข้าวหมาก เนี่ยข้าวหมาก
นี่ไงเมี่ยงเอาไหมเชงกินเมี่ยงไหมเมี่ยงคำ
อร่อยอร่อยไป ไม่เอา คลิปนี้แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ถึงแล้วค่ะเชียงคาน